โอเคครับเทปนี้ก็อยากจะ มา <coughs> ทำการอธิษฐานถ้อยคำพระเจ้านะครับแบบ ที่ด้นสดเขาเรียกว่าด้นสดนะครับก็คือว่าเทปก่อนหน้านี้ผม ภาวนาถ้อยคำพระเจ้าโดยการใช้ไกด์ไลน์นะครับแต่ผมรู้สึกว่าการอธิษฐานด้วยถ้อยคำพระเจ้าอีกแบบนึงที่ผมชอบทำมากก็คือการด้นสด นะครับ คือหมายความว่าเป็นการพูดพระคำพระเจ้าที่อธิษฐานอาจจะช่วงเช้าตอนเช้าตื่นมาหรือว่า ก่อนนอนอะไรลักษณะนั้นนะครับก็คือ ใช้พระคำของพระเจ้าพูดโดยที่ไม่ได้ดูโพยนะครับคือสิ่งนี้เนี่ยถ้าเราฝึกการพูดพระคำของพระเจ้า เป็นเวลาที่นานมากพอนะครับสม่ำเสมอเนี่ยในที่สุดแล้วถ้อยคำของพระเจ้าจะฝังอยู่ในจิตสำนึกแล้วก็ ความทรงจำของเรานะครับเหมือนกับเวลาสมัยเด็กๆที่เราพูดสูตรคูณหรือท่องสูตรคูณเนี่ย พอถึงเวลาที่เราต้องเข้าห้องสอบเนี่ยมันจะไหลออกมาโดยอัตโนมัตินะครับการฝึกพูดพระคำพระเจ้าจนช่ำชองเนี่ย เราในที่สุดเราจะสามารถพูดพระคำออกมาจากส่วนลึกของความคิดจิตใจได้นะครับแล้วก็เป็นวิธีการที่ผมก็รู้สึกได้รับพลังเหมือนกันในการพูดออกมาวันนี้ก็เลยรู้สึกอยากจะทำการพูดถ้อยคำพระเจ้านะครับ อันนี้เป็นเซตที่ผมเคยใช้ฝึกพูดสมัยตอนฝึกพูดถ้อยคำพระเจ้าใหม่ๆนะครับผมก็จะสะสมค่อนข้างหลายเซตมากแล้วก็ ผมฝึกพูดพระคำพระเจ้ามาเป็นเวลา4ปีแล้วแล้วก็แต่ละเซตเนี่ยบางเซตก็พูด30นาทีบางเซต ก็10นาทีอะไรเงี้ยบางเซตก็ เป็นชั่วโมงก็มีนะครับก็คือผมฝึกเรื่องนี้ มาสักพักใหญ่ๆก็คือประมาณ4ปีแล้ว ถ้าสมัยก่อนเนี่ยจะ ด้นสดหรือว่าพูดถ้อยคำพระเจ้าสดๆเนี่ย ผมทำไม่ได้เลยนะแต่ว่าสิ่งนี้ ถ้าคริสเตียนฝึกฝนไปเรื่อยๆเนี่ยในที่สุดแล้ว จะสามารถทำได้แล้วการฝึกพูดพระคำจนพระคำตกลึกแล้วก็ฝังเข้าไปใน ปากเนี่ย เวลาเกิดสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีหรือสถานการณ์ของ เพื่อนของเราหรือว่าคนที่เรารู้จักและเขาเจอปัญหาเนี่ยเราจะสามารถพูดถ้อยคำพระเจ้าสถาปนาอยู่ในชีวิตของเขาได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ คนที่ฟังจะรับรู้ได้ถึงพลังของถ้อยคำของพระเจ้านะครับก็ สิ่งนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเทปนี้ก็จะ มาพูดพระคำของพระเจ้านะครับแบบด้นสดหัวข้อที่ผมจะพูดนี่ก็คือเป็นเรื่องของการเป็นมีจิตสำนึกของการเป็นลูกของพระเจ้านะครับเพื่อที่เราจะมีชัยชนะในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะด้นสดไปเรื่อยๆจนกว่าจะนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรนะครับแล้วก็เชื่อว่าเทปนี้ผู้ฟังจะได้รับพระพรจากพระเจ้าเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านนะครับเพราะว่าช่วงปกติเวลาผมด้นสดถ้อยคำพระเจ้าเนี่ยผมจะ ชอบเดินไปเดินมานะครับแต่ในเทปนี้เนื่องจากว่าไม่อยากจะออกจากเฟรมมากเนี่ยก็อาจจะขยับไปนิดๆหน่อยๆ โดยที่ ที่โดยปกติเวลาผมด้นสดถ้อยคำพระเจ้าผมมักจะ บางทีก็ออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะบางทีก็ เดินอยู่ในห้องอะไรลักษณะนั้นแต่เวลาพูดถ้อยคำพระเจ้าในลักษณะของเอาโพยมาพูดเนี่ยผมจะนั่งเฉยๆแล้วก็ใส่สมาธิลงไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถ้อยคำพระเจ้าที่เป็นคำอธิษฐานสถาปนาถ้อยคำลงอยู่เหนือชีวิตของตัวเองนะครับก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้าเพื่อนๆฝึกฝน มากเพียงพอเป็นเวลาหลายปีเนี่ยการพูดถ้อยคำพระเจ้าอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำไม่ได้แต่มันจะออกมาโดย spontaneous หรือว่าอัตโนมัตินะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ ขณะที่ผมพูดถ้อยคำพระเจ้าผมจะหลับตาแล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเชื่อว่า เพื่อนพี่น้องคริสเตียนทุกคนถ้าฝึกฝนทุกวันเนี่ย เป็นเวลาหลายปีอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะทำได้อย่างแน่นอนนะครับเหมือนที่ผมทำได้ทุกวันนี้นะครับขอหนุนใจว่าลองฝึกดูนะครับมันเป็นอะไรที่ empower แล้วก็เป็นอะไรที่เสริมสร้าง ความเชื่อของเรามากนะครับเพราะว่าคริสเตียนคือผู้ชอบธรรมของเจ้าต้องดำรงชีวิตด้วยความเชื่อและความเชื่อจะไม่เงียบแต่จะพูดพระคำของพระเจ้าออกมานะครับให้จิตสำนึกของตัวเองเชื่อแล้วก็คิดตามนั้นนะครับแล้วเราก็จะเห็น ประสบการณ์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเคลื่อนไหวในชีวิตของเรามากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าวันนี้ลูกเข้ามาเข้าหาองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยถ้อยคำของพระองค์ลูกให้ถ้อยคำของพระองค์เป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณแก่ชีวิตของลูกแล้ววันนี้ลูกขอใช้สิทธิอำนาจแห่งพระคำของพระเจ้าสถาปนาพระคุณและพระพรของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของลูก เป็นพระคำและพระพรของพระเจ้าในฐานะที่ลูกเป็นบุตรของพระเจ้าในฐานะที่ลูกเป็นผู้ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วในพระเยซูคริสต์บัดนี้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าลูกขอสถาปนาดังนี้ว่า บนรากฐานแห่งศิลานี้พลังแห่งความตายจะมีชัยเหนือคริสตจักรคือพวกเราทั้งหลายที่เป็นบุตรพระเจ้าก็หาไม่ได้รากฐานแห่งศิลานี้คืออะไรรากฐานแห่งศิลานี้คือถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสถาปนาไว้แล้วในพระเยซูคริสต์บัดนี้ขอบพระคุณพระเจ้าที่ลูกทั้งหลายไม่ได้เป็นชีวิตเก่าของลูกเองแต่ลูกเป็นชีวิตของพระคริสต์ที่ดำรงอยู่และมีชีวิตอยู่ในลูกขอบพระคุณพระเจ้าที่วันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าจะสามารถพูดคิดและกระทำผ่านสติปัญญาร่างกายคำพูดของลูกได้ขอบคุณพระองค์ที่ วันนี้พระเจ้าทรงตรึงลูกกับพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนลูกทั้งหลายได้ถูกตรึงและถูกฝังในชีวิตเก่าร่วมกับพระเยซูคริสต์พระบุตรในชีวิตเก่าๆที่เต็มไปด้วยความโง่เขลาเต็มไปด้วย กิเลสตัณหาเต็มไปด้วยความบาปเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและความขลาดกลัวชีวิตเก่าๆที่เป็นความมืดต่างๆเหล่านี้นั่นคือความกลัวนั่นคือความวิตกกังวลนั่นคือกิเลสตัณหานั่นคือความโลภนั่นคือสิ่งไม่ดีต่างๆทุกประการนั้นได้ถูกตรึงไว้ร่วมกับพระเยซูคริสต์พระบุตรบนไม้กางเขนแล้วขอบพระคุณพระเจ้าและลูกได้ถูกฝังไว้ในชีวิตเก่าไปแล้วในพระเยซูคริสต์และบัดนี้พระเจ้าทรงให้ลูกเป็นขึ้นมา จากความตายร่วมกับพระเยซูคริสต์พระบุตร ได้เข้าสู่พระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซูคริสต์เจ้าขอบพระคุณพระเจ้าที่บัดนี้พระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์พระบิดาเจ้าทรงให้ลูกทั้งหลายได้มีสิทธิอำนาจร่วมกันกับพระบุตรขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าที่พระบิดาเจ้าทรงยกเราขึ้นด้วยกันและทำให้ลูกนั่งด้วยกันกับพระเยซูคริสต์พระบุตรในสวรรคสถานแล้ว บัดนี้ลูกทั้งหลายอยู่ในพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์อยู่ในลูกขอบพระคุณพระเจ้าบนรากฐานแห่งความเชื่อนี้นั่นคือลูกเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์และพระเยซูเป็นหนึ่งเดียวกับลูกและการที่ลูกถูกตรึงถูกฝังและถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายร่วมกับพระบุตรพระเยซูคริสต์ลูกจึงเป็นชีวิตที่เต็มล้นด้วยสง่าสีและมีชัยชนะบัดนี้ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเรียกลูกออกมาจากความมืดเข้าสู่แสงสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์นั่นคือลูกมีชีวิตในพระบุตรพระเยซูคริสต์ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระบุตรคือพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระเจ้าแท้และเป็นชีวิตนิรันดร์ในชีวิตของลูกแล้ว ชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้าเคลื่อนไหวอยู่ในลูกและชีวิตนิรันดร์นั้นไม่ใช่เรื่องของปริมาณของชีวิตหลังความตายแต่เป็นเรื่องของ quality of life เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตบนโลกใบนี้ขอบพระคุณพระเจ้าที่ ลูกเข้าใจแล้วว่าชีวิตนิรันดร์นั้นไม่ได้หมายถึงชีวิตที่ ไปเกิดหลังความตายแล้วไปอยู่กับพระเจ้าในหลังความตายแต่ชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้านั้นคือชีวิตณที่นี่เดี๋ยวนี้บนแผ่นดินโลกเป็นชีวิตที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนไหว ในชีวิตของลูกทรงสำแดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ออกมาผ่านทางความคิดจิตใจและร่างกายของลูกขอบพระคุณพระเจ้าที่บัดนี้พระเยซูคริสต์เป็นชีวิตของลูกแล้วพระองค์เป็นคลังแห่งสติปัญญาและความรู้ทุกอย่างของพระบิดาเจ้าในชีวิตของลูกแล้วขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นพระปัญญาเป็นความชอบธรรมเป็นการชำระลูกให้สะอาดบริสุทธิ์และเป็นการยกโทษบาปของลูกทั้งหลาย ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าที่ลูกหลายได้รับความรอดแล้วโดยความเชื่อของพระเยซูคริสต์ ที่ลูกหลายรอดนั่นคือชีวิตที่ได้รับชีวิตที่ครบรูนั้นก็โดยพระคุณเพราะความเชื่อของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่มาจากความเชื่อของลูกเอง ความรอดนั้นเกิดจากพระเยซูคริสต์และขอบพระคุณพระเจ้าบัดนี้ลูกเข้าสู่ความรอดของพระเจ้าแล้วบัดนี้ลูกหลายได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูคริสต์และชีวิตของพระเยซูคริสต์เคลื่อนไหวอยู่ภายในลูกองค์พระผู้เป็นเจ้าลูกขอบพระคุณพระเจ้าที่ลูกทั้งหลายไม่รับวิญญาณที่มาจากโลก ที่ทำให้ลูกอยู่ในความกลัวแต่ลูกได้รับพระวิญญาณที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้ลูกหลายอยู่ในสถานะของความเชื่อทำให้ลูกหลายอยู่ในสถานะของความกล้าหาญทำให้ลูกทั้งหลายอยู่ในสถานะของความมั่นใจบัดนี้ ผู้ที่นำหน้าลูกไปนั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์คือหนทางความจริงและชีวิตคือพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นหนทางและความจริงของชีวิตในชีวิตของลูกแล้วลูกจึงไม่กลัวและวิตกกังวลใดๆพระเยซูเจ้าทรงตรัสว่าในโลกนี้ลูกจะเจออุปสรรคปัญหาแต่พระองค์ทรงตรัสว่าอย่าให้ลูกท้อแท้เพราะอะไรเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงอยู่ลูกเป็นผู้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและเป็นหนึ่งเดียวกับลูกจึงทำให้ลูกหลานมีชัยชนะเหนือทุกปัญหาในทุกกรณีในทุกสถานการณ์ขอบคุณพระเจ้าในโลกนี้ลูกจะเจออุปสรรคปัญหาเข้ามา เพื่อขัดเกลาความเชื่อของลูกและลูกจะมีชัยชนะร่วมกับพระเยซูคริสต์พระบุตรเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้าทรงให้ลูกบังเกิดใหม่เพื่อลูกจะเป็นผู้มีชัยชนะผ่านความเชื่อเพราะผู้ชอบธรรมของพระเจ้าดำรงชีวิตด้วยความเชื่อและความเชื่อนั้นคืออะไรความเชื่อนั้นคือว่าลูกเชื่อว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่ภายในลูกจึงทำให้ลูกหลายเป็นผู้มีชัยชนะเพราะพระเยซูคริสต์ทรงชนะความบาปและความตายแล้วลูกจึงมีชัยชนะร่วมกับพระเยซูคริสต์เพราะแม้ว่าลูกทั้งหลายได้เคยตายไปแล้วและบางครั้งก็ตายไป แล้วในการกระทำบาปในชีวิตประจำวันนั้นลูกยังมีการกระทำบาปอยู่บ้างเพราะลูกยังไม่รับการไถ่ทางจิตและร่างกาย 100% แต่ลูกรู้และเชื่อและตระหนักรู้แล้วว่าที่ชีวิตจริงนั่นคือวิญญาณลูกบังเกิดใหม่ไม่มีบาป 100% เพียงแต่ว่าจิตและกายนั้นยังไม่รับการไถ่ 100% เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อลูกสารภาพถ้อยคำของพระเจ้าและสารภาพการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เจ้าลูกจึงสามารถมีชัยชนะต่อบาปและเนื้อหนัง ขอบคุณพระเจ้าที่ โลกใบนี้ ลูกจะดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะเสมอเพราะพระเจ้าทรงตรัสว่า ในทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของลูกนั้นลูกทั้งหลายเป็นผู้มีชัยเสมอมาด้วยความมีชัยของพระคริสต์ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าบอกว่าลูกทั้งหลายถูกเรียกให้มาเป็นผู้ชอบธรรมและเมื่อพระองค์ทรงเรียกให้ลูกเป็นผู้ชอบธรรมพระเจ้าก็ทรงโปรดให้ลูกทั้งหลายเป็นผู้มีศักดิ์ศรีด้วยขอบคุณพระองค์ที่พระคำข้อนี้ไม่ได้บอกว่าพระองค์ทรงเรียกลูกออกมาเพื่อที่ลูกจะเป็นเหมือนกับพรมเช็ดเท้าแต่พระองค์บอกว่า ทรงเรียกลูกออกมาเพื่อที่จะรับความชอบธรรมและโดยความชอบธรรมของพระเจ้าทำให้ลูกทั้งหลายมีชีวิตที่เต็มล้นด้วยศักดิ์ศรี ร่วมกับพระเยซูคริสต์พระบุตรด้วยขอบคุณพระองค์ที่ เมื่อลูกเดินกับพระเยซูคริสต์โดยความเชื่อนั้นลูกมีชัยชนะเสมอข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เดี๋ยวนี้ตัวเก่าร่างเก่าของลูกได้ตายไปพร้อมกับพระบุตรพระเยซูคริสต์เจ้าไปแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ลูกแล้วที่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่เป็นพระคริสต์ทรงดำรงชีวิตอยู่ในลูกชีวิตที่ลูกดำเนินในร่างกายในขณะนี้ลูกดำเนินอยู่โดยความเชื่อของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงรักลูกและทรงสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อลูกเพื่อลูกหาจะมีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเปิดเผยพระบิดาให้กับเราและขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นผู้เปิดเผย ธรรมชาติของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระตรีเอกภาพคือพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราและโดยความที่พระองค์ทรงเป็นพระตรีเอกภาพคือองค์พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์จึงทรงเข้ามาสถิตอยู่ในเราที่เป็น ชีวิตของ มนุษย์ธรรมดาให้กลายเป็นชีวิตที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าได้ขอบคุณพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นองค์พระตรีเอกภาพพระเจ้าจึงทรงสามารถมามีชีวิตและทรงดำรงชีวิตอยู่ในเราได้ โดยการที่พระองค์ทรงดำรงชีวิตในเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เดี๋ยวนี้ขอบพระคุณพระเจ้าที่ลูกทั้งหลายนั้น สามารถที่ดำเนินชีวิตโดยความเชื่อในชีวิตประจำวันได้เพราะขอบคุณพระองค์ลูกทั้งหลายไม่รับวิญญาณแห่งความเป็นทาสที่ทำให้ลูกตกอยู่ในความหวาดกลัวอีกแต่ลูกได้รับพระวิญญาณที่มาจากพระบุตรของพระเจ้าทำให้ลูกสามารถกล้าเรียกพระเจ้าว่าพ่ออับบาพระบิดาได้เพราะว่าโดยพระเจ้าทุกสิ่งนั้นเป็นไปได้เสมอข้าแต่พระเจ้าลูกมีจิตสำนึกที่เชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดแห่งชีวิตของลูกนั่นคือพระเจ้านั่นคือพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณสุด และเมื่อลูกเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดแห่งชีวิตแสงสว่างก็จะทำงานในชีวิตของลูกเสมอและโดยการเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดแห่งชีวิตนั่นคือจิตสำนึกของพระเยซูคริสต์จิตสำนึกของพระบิดาและพระวิญญาณสุดองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ลูกจึงได้รับการเลี้ยงดูจากพระเจ้าเสมอลูกจึงไม่มีวันขัดสนขาดแคลน ขอบคุณพระองค์ที่ลูกจะเรียนรู้ที่จะพูดพระคำของพระเจ้าเพื่อให้จิตสำนึก consciousness ของลูกเชื่อมต่อกับพระเจ้าสม่ำเสมอในชีวิตประจำวันและลูกรู้ว่าเมื่อถ้อยคำของพระเจ้าฝังอยู่ในจิตสำนึก consciousness ของลูก หลังจากนั้นเมื่อลูกขอสิ่งใดก็จะเป็นความปรารถนาของพระเจ้าที่ทำงานในลูกและลูกจะรับสิ่งนั้นและลูกรู้แล้วว่าความปรารถนาของพระเจ้าที่มีอยู่ในลูกนั้นปรากฏในพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์ นั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาในโลกนี้เพื่อเปิดเผยพระคุณของพระเจ้าพระบิดาและฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้อยู่ในเรานั่นคือพระเยซูทรงตรัสว่าขโมยมาเพื่อลักฆ่าและทำลายแต่พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อเราทั้งหลายที่เป็น มนุษย์ ได้เป็นบุตรพระเจ้าแล้วได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์พ้นจากการถูกลักฆ่าและทำลายเพราะพระคัมภีร์บอกไว้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาในโลกนี้เพื่ออะไรเพื่อพระองค์จะทรงทำลายกิจการของมารร้ายและกิจการของมารนั้นมาเพื่อลักฆ่าและทำลายการลักฆ่าและทำลายไม่ได้มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่มาจากศัตรูแต่การที่ลูกได้รับชีวิตนั้นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าทรงตรัสในพระธรรมยอห์นบอกว่าในพระเยซูคริสต์เจ้านั้นทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตและชีวิตของพระองค์เป็นแสงสว่างของมนุษย์ เมื่อลูกรักพระเยซูคริสต์เจ้า ในฐานะ พูดออกมาว่าพระองค์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระเจ้านั้นลูกจึงได้รับแสงสว่างและชีวิตขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตของพระเยซูคริสต์นั้นเปิดตาใจลูกให้เห็นพระพรและเห็นพระคุณของพระเจ้าในชีวิตประจำวันขอบคุณพระเจ้าที่ลูกทั้งหลายเป็นผู้มีชีวิตเคลื่อนไหว อยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วพระเยซูคริสต์ทรงมีชีวิตเป็นอยู่และเคลื่อนไหวอยู่ในพวกเราขอบคุณพระองค์ที่ พระเจ้าพระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นผู้เคลื่อนไหวในเราทรงทำงานผ่านเราและทรงประทานใจปรารถนาที่ชอบธรรมและบริสุทธิ์ให้กับเราแล้ว ข้าแต่องค์พระพุทธเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ ลูกทั้งหลายได้รู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ารู้แล้วว่าแม้พระองค์ทรงมั่งคั่งพระเยซูก็ยอมยากจนเพื่อทั้งหลายเป็นผู้มั่งมีเนื่องจากความยากจนของพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นผู้ยอมยากจนที่ไม้กางเขนในทุกพื้นที่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านวัตถุไม่ว่าจะเป็นทางด้านความคิดจิตใจไม่ว่าเป็นด้านอายุไม่ว่าเป็นความเจ็บป่วยพระองค์ทรงยากจนไปตรงจุดนั้นไปแล้วเพื่อลูกหลานจะเป็นผู้มั่งมีในทุกพื้นที่ชีวิตนั่นคือด้านสติปัญญาด้านสุขภาพด้าน วัตถุสิ่งของที่จะมีอย่างเพียงพอเสมอด้านความสัมพันธ์ด้านการมีสันติสุขอย่างมากมาย ขอบคุณพระองค์นั่นเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่ยุติธรรมแต่เป็นการแลกเปลี่ยนที่เป็นพระพรของพระเจ้าที่ทรงประทานให้แล้วในพระเยซูบนไม้กางเขนลูกทั้งหลายได้เห็นความรักของพระผู้เป็นเจ้าผ่านทางการยอมตายบนไม้กางเขน รับความทนทุกข์และรับคำสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติไปแล้วเพื่อลูกหลานจะรับพระพรของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูเป็นพระพรซึ่งพระองค์ทรงประทานให้กับอับราฮัมบิดาแห่งความเชื่อของคริสเตียน ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ากำลังเพิ่มพูนความเชื่อให้กับลูกเสมอในการดำเนินชีวิตคริสเตียนเพื่อลูกจะรับมรดกของพระเจ้าร่วมกับพระบุตรพระเยซูคริสต์เป็นมรดกที่พระเจ้าทรงประทานและให้พระสัญญาต่ออับราฮัมบิดาแห่งความเชื่อของผู้เชื่อทุกๆคนขอบคุณพระเจ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่ตามที่ตามองเห็นขอบคุณพระองค์ที่ถ้อยคำของพระเจ้านั้นสร้างสิ่งที่ยังไม่เห็นให้เกิดสิ่งที่มองเห็นได้นั่นคือแสงสว่างที่นำสู่พระพรข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้เรียกแสงสว่างออกมาจากความมืดพระองค์จึงทรงสามารถทำให้เกิด แสงสว่างหรือว่าพระพรท่ามกลางวิกฤตการณ์และปัญหาได้เพราะว่าโดยพระเจ้าทุกสิ่งนั้นเป็นไปได้เสมอโดยพระเจ้าทุกสิ่งที่ไม่ดีถูกเปลี่ยนกลายเป็นสิ่งที่ดีได้ เพราะอะไรเพราะพระเจ้าจะทรงกระทำให้หนทางที่ สูงสูงต่ำๆและเป็นเนินเขาและความมืดกลายเป็นแสงสว่างทางราบเรียบเพราะพระเยซูคริสต์เป็นหนทางและเป็นความจริงและเป็นชีวิตที่ทรงกระทำกิจภายในลูกแล้วเดี๋ยวนี้ขอบคุณพระบิดาที่ทรงเป็นพระบิดาของมนุษย์ทุกคนทรงเป็นพระบิดาของลูกด้วยทรงเป็นพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าและพระบิดาทรงประทานพระองค์เอง ในพระภาคแห่งพระบุตรมาเป็นชีวิตของพวกเราผ่านฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเดี๋ยวนี้ตัวเก่าร่างเก่าเราจึงตายลงทุกวัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายเป็นผู้มีชัยชนะร่วมกับพระบุตรด้วยถ้อยคำพยานของลูกเองนั่นคือการสารภาพพระคำจึงทำให้ลูกเกิดคำพยานและลูกนั้น <coughs> ยอมที่จะตายต่อความคิดเก่า ความคิดเก่าๆจิตเก่าๆที่เต็มไปด้วยความกลัวและความวิตกกังวลเพื่อลูกจะอยู่ในจิตสำนึกใหม่คือจิตสำนึกของพระเยซูบัดนี้ลูกทั้งหลายมี the mind of Christ นั่นคือความคิดของพระเยซูครอบครองแล้วความคิดของพระเยซูคริสต์นั้นเต็มไปด้วยความคิดที่เป็นบวกเต็มไปด้วยความเชื่อเต็มไปด้วยความชอบธรรมไปด้วยสันติสุขเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจเต็มไปด้วยแสงสว่างเพราะความคิดของพระเยซูคือความคิดของพระผู้เป็นเจ้าเพราะพระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาและพระวิญญาณบริสุทธิ์บัดนี้ขอบคุณพระเจ้าที่การดำเนินชีวิตแต่ละวันของลูกนั้น ลูกได้รับการทรงนำของพระเจ้าเสมอเพราะพระเจ้าทรงตรัสว่าจงไว้วางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของพวกเราและพระองค์จะทรงแนะนำหนทางที่ถูกต้องให้กับพวกเราขอบคุณ พระเจ้าที่พระองค์ทรง ให้เราทั้งหลายเป็นผู้รับมรดกด้วยกันกับพระเยซูคริสต์แล้วนั่นคือพระองค์ทรงให้ลูกเป็นบุตรของพระเจ้าผ่านทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่หลั่งออกบนไม้กางเขน ขอบคุณพระบิดาเจ้าที่พระบิดาเจ้าจงจัดเตรียมสิ่งสารพัดที่ลูกจำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันผ่านคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระบิดาเจ้าในพระเยซูคริสต์แล้วบัดนี้เพราะบัดนี้พระเยซูเจ้าเป็นชีวิตของเราแล้วเราจึงไม่ขัดสนขาดแคลนสิ่งดีใดๆเพราะพระเจ้าทรงเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูลูกแต่ลูกจะไม่ขัดสนพระองค์ทรงทำให้ลูก นอนลงบนริมน้ำแดนสงบทรงทำให้จิตของลูกสงบลง และหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารต่อหน้าตาบรรดาศัตรูของลูกขอบคุณพระเจ้าเมื่อลูกมีจิตที่สงบและใจที่มีความเชื่อและชอบธรรมเพราะลูกสารภาพถ้อยคำของพระเจ้านั้น หลังจากลูกมีจิตที่สงบและจิตใจที่มีความเชื่อและชอบธรรมนั้น ผลลัพธ์ก็คือลูกจะ มีการจัดเตรียมให้ดูอย่างอัศจรรย์จากพระเจ้าเสมอ บัดนี้ลูกขอใช้ชีวิตของลูกเพื่อที่จะเชื่อมติดสนิทกับจิตสำนึกของพระเยซูคริสต์เจ้าเสมอ ผ่านทางการยืนยันพระคำของพระเจ้าที่เป็นพระสัญญาที่ดีในชีวิตคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ ขอบคุณพระองค์ที่ แสงสว่างส่องเข้ามาในจิตสำนึกที่อาจจะไม่สว่างเท่าไหร่ พระองค์จะเปลี่ยนความมืดให้กลับกลายเป็นความสว่างนั่นคือความคิดลูกจะเต็มล้นด้วยความสว่างของพระเจ้าเสมอนั่นคือความคิดที่เป็นบวกความคิดที่เป็นพระคุณความคิดที่ เป็นเอมพาธีเข้าอกเข้าใจความคิดที่เต็มล้นด้วยความรักเพราะโดยความรักลูกจึงมีชัยชนะเหนือปัญหาทุกสิ่งในบนแผ่นดินโลกเพราะความรักนั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้าที่ทำงานในชีวิตของลูก ลูกขอบคุณพระองค์ที่ทรงให้ลูกเป็นภาชนะแห่งพระคุณและพระพรของพระเจ้าแล้วบัดนี้ลูกเป็นบุตรพระเจ้าผ่านทาง พระเยซูคริสต์ที่ทรงกลับมาเป็นชีวิตของลูกผ่านทางการหลั่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนผ่านทางความเชื่อที่ลูกยอมรับในพระราชิต ที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เจ้าบนไม้กางเขนในการถูกตรึงถูกฝังและถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายลูกจึงถูกยกขึ้นมาให้นั่งบนในสวรรคฐานกับพระเยซูคริสต์บนที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาเจ้าจากตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งแห่งสิทธิอำนาจเป็นตำแหน่งแห่งความเชื่อเป็นตำแหน่งแห่ง การสถาปนาชีวิตที่จะมีชัยชนะขอบคุณพระองค์ที่พระบิดาเจ้าทรงประทานพระเยซูให้กับเราทั้งหลายที่เป็นคริสตจักรที่เป็นพระกายของพระองค์แล้วลูกทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเป็นคริสตจักรของพระเจ้าลูกทั้งหลายจึงมี ชีวิตและมีอำนาจของพระเยซูคริสต์เจ้าทำงานในลูกเพราะว่าพระบิดาเจ้าทรงกระทำให้ลูกทั้งหลาย <coughs> มี เป็น co-authority คือมีสิทธิอำนาจร่วมกับพระเยซูคริสต์พระบุตรแล้วเพียงแต่ลูกจะต้องยึดมั่น ในคำสารภาพนี้ด้วยจิตสำนึกแห่งความเชื่อเสมอแล้วลูกรู้ว่าการสารภาพพระคำของพระเจ้าในชีวิตประจำวัน จะทำให้จิตสำนึกแห่งความเชื่อและความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ทำงานมากขึ้นและมากขึ้นในชีวิตประจำวันของลูกได้ขอบคุณพระองค์ที่ลูกจะ มีความต่อเนื่องในการเดินกับพระเจ้าโดยการปฏิบัติพระวาจานั่นคือการสารภาพพระคำภาวนาถ้อยคำพระเจ้าตรึกตรองพระคำของพระเจ้าสม่ำเสมอในการดำเนินชีวิตคริสเตียนในแต่ละวันขอบคุณพระองค์โดยสิ่งนี้เองลูกจึงเป็นผู้มีชัยชนะร่วมกับพระเยซูคริสต์พระบุตรสามารถเกิดเป็นคำพยานที่ สามารถแบ่งปันข่าวประเสริฐของพระเจ้าเรื่องที่ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นพระเจ้านั้นมีชีวิตอยู่ในมนุษย์ทุกคนและมนุษย์ทุกคนสามารถเข้าถึง พระพรเข้าถึงชีวิตที่เต็มล้นด้วยความครบบริบูรณ์ของพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าทรงกระทำพระราชกิจแห่งการไถ่กู้ ให้มนุษย์พ้นจากการถูกละฆ่าทำลายและเข้าสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์นั่นคือเป็น union life ร่วมกับพระเยซูพระบุตรเป็น union life ร่วมกับพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณสุดแล้วขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำที่ลูกสถาปนานี้ จะเป็นพระพรกับชีวิตของลูกและทุกๆคนที่ได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐนี้ขอบคุณพระองค์ที่ฤทธิ์เดชของพระเจ้าได้ประทานทุกสิ่งให้กับลูกที่ลูกจะมีชีวิตและมีธรรมะเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้าโดยผ่านทางพระคุณและพระสิริอำนาจของพระเจ้าลูกจึงถูกทำให้พ้นจากความเสื่อมโทรมของโลกเพราะกิเลสตัณหาของเนื้อหนังและลูกถูกทำให้มีส่วนในธรรมชาติของพระเจ้าแล้วลูกจึงเป็นผู้มีชัยชนะเสมอ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าทรงประทานชัยชนะให้กับลูกในพระคริสต์แล้วขอบคุณพระองค์ที่ลูกจะออกไป ในโลกใบนี้ด้วยความเชื่อและด้วยความกล้าหาญเสมอเมื่อลูกเต็มล้นด้วยความเชื่อและความมั่นใจและความกล้าหาญ ลูกก็รู้ว่าแพ็กเกจ แห่งพระพรของพระเจ้าจะตามมาโดย spontaneous โดยอัตโนมัติดังนั้นแล้วขอพระวิญญาณทรงกระตุ้นให้ลูกเรียนรู้ที่จะสารภาพถ้อยคำของพระเจ้าในชีวิตประจำวันเสมอและอย่าให้ลูกหยุดหรือว่าขี้เกียจที่จะพูดพระคำเพราะลูกรู้ว่าเมื่อลูกพูดพระคำและสารภาพถ้อยคำพระเจ้าลูกกำลังกินอาหารฝ่ายจิตวิญญาณอยู่ เพราะถ้อยคำของพระเจ้ามาจากพระวิญญาณสุดและเป็นชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเมื่อลูกสารภาพถ้อยคำลูกกำลังกินอาหารฝ่ายจิตวิญญาณและเมื่อลูกกินอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนั้นลูกจึงเป็นผู้เกิดผลในทุกพื้นที่ชีวิตบนแผ่นดินโลกเป็นสง่าสีที่พระเจ้าทรงเจิมและชีวิตของพระเยซูคริสต์ก็ไหลผ่านชีวิตของลูก ให้คนอื่นได้เห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของลูกได้อย่างเต็มเปี่ยมวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่พระวิญญาณสุดทรง นำลูกในการอธิษฐานถ้อยคำพระเจ้าให้เป็นตัวอย่างกับพี่น้องคริสเตียนมากมายขอให้เขาได้เห็นและได้รับแรงบันดาลใจจากการที่ลูกด้นสดในการพูดพระคำพระเจ้านี้นี่คือการที่ลูกได้ฝึกฝนการพูดพระคำพระเจ้ามาเป็นเวลาหลายปีอย่างต่อเนื่องจึงทำให้ลูกสะสมพระวจนะของพระเจ้าในจิตใจและวิญญาณของลูกจึงทำให้สิ่งที่ลูกพูดออกมาจากปากก็ออกมาจากการสะสมถ้อยคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าบอกว่าให้เวลาเราพูดให้เราพูดหนึ่งประดุจพูดถ้อยคำของพระเจ้าและลูกพูดถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เสมอในชีวิตประจำวันของลูกลูกขอบคุณพระเจ้าเมื่อลูกสารภาพถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ในชีวิตประจำวันพระเจ้าเคลื่อนไหวในชีวิตของลูกได้อย่างอัศจรรย์ขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่ ถ้อยคำนี้จะเป็นพระพรให้กับพี่น้องคริสเตียนจำนวนมากที่เขาได้ยินและได้ฟังและ ทำให้เขาได้รับการกระตุ้นความเชื่อและเขาจะเรียนรู้ที่อยากจะฝึกฝนในการพูดพระคำของพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเขาเรียนรู้ที่จะอยู่ในพระสิริของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะของพระองค์เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นรากฐานของความเชื่อของพวกเราเป็นรากฐานที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและได้รับความชอบธรรมเพราะ ผลของพระวิญญาณนั้นเกิดจากการหว่านพระวจนะเพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นพระวจนะที่เป็นเมล็ด และเรารู้ว่าเราจะเกิดผลพระวิญญาณไม่ได้ถ้าเราไม่สารภาพถ้อยคำของพระองค์เพราะถ้อยคำของพระองค์เป็นเมล็ดพืชที่ตกลงไปในดินคือจิตของเราและเมื่อเราสารภาพและรดน้ำต้นไม้ถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นเมล็ดในสุดแล้วพระเจ้าจะทำให้ลูกทั้งหลายเกิดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความชมดีพระพรต่างๆที่เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์และผลความชอบธรรมนั้นลูกจะมี ครบในทุกพื้นที่ลูกจะมั่งคั่งในทุกพื้นที่ชีวิตและสามารถ จะมีความสามารถในที่สุดแล้วจะมีมากเหลือล้นที่จะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจกว้างขวางได้ขอบคุณพระองค์แม้กระบวนการนี้ยังใช้เวลาในการเติบโตอยู่แต่ลูกรู้ว่าในสุดแล้วลูกจะเก็บเกี่ยวผลอย่างเต็มที่และเต็มขนาดความเป็นบุญของพระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอน ข้าแต่พระเจ้าลูกได้เห็นผลลัพธ์ของการสารภาพถ้อยคำพระเจ้าในตลอดหลายปีที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้กินผลลัพธ์ที่ใหญ่มากแต่อย่างน้อยๆลูกได้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์ของพระพรที่ทำอะไรก็ถูกที่ถูกทางพูดอะไรก็ ดีแล้วก็ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะไม่ติดขัดและลูกรู้ว่าเมื่อลูกไม่หยุดยั้งที่จะสารภาพถ้อยคำของพระเจ้าไปเรื่อยๆลูกจะเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของลูกในที่สุดขอบคุณพระบิดาเจ้าสำหรับพระพรนี้ที่ คริสเตียนจำนวนมากที่ยังไม่รู้วิธีการอธิษฐานกับพระเจ้านั้นเขาจะได้รับแรงบันดาลใจและเขาจะได้รับพระพรอย่างมากมายที่เขาอยากจะไปฝึกฝนในการพูดพระคำของพระเจ้าขอบคุณพระเยซูคริสต์สำหรับชีวิตของพระองค์ที่เคลื่อนไหวในลูกอย่างมากมายในพระนามของพระบิดาพระบุตรพระวิสุทธิ์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าให้ทุกคนที่ได้ฟังคำอธิษฐานด้นสดนี้จะได้รับ inspiration และแรงบันดาลใจที่จะไปฝึกฝนในการ ฝึกพูดพระคำของพระเจ้าและเรียนรู้ที่จะดึงข้อพระคัมภีร์ที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่ที่เป็นจดหมายฝากของอัครสาวกเปาโลหรืออาจารย์เปาโลมาพูดสารภาพทุกๆวัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งนี้ที่จะเกิดผลทั้งให้ลูกได้รับพระพรมากขึ้น ในชีวิตที่ครบบริบูรณ์และชีวิตแห่งชัยชนะเหนือบาปและความตาย นั่นคือชีวิตที่มีชัยชนะเหนือบาปและอำนาจแห่งความตายนั่นคือความสวยทุกรูปแบบขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตของลูกได้รับพระพรแล้วขอบคุณพระองค์ที่เทปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ คริสเตียนเก่าๆอยากจะเรียนรู้ที่จะฝึกฝนในการพูดถ้อยคำของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น สรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สรรเสริญพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าของพวกเราทรงเป็นพระเจ้าแท้ทรงเป็นชีวิตในชีวิตของพวกเราอาเมนขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระเจ้าในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน จบครับก็ ไม่แน่ใจว่าด้นสดไปกี่นาทีเนาะแต่ว่าน่าจะ ผมว่าอาจจะเกือบ20นาทีได้มั้งก็คิดว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับพระพรนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรสวัสดีครับ